วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ เอ็มค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อครับผม วันนี้ผมพามาดูที่ดินดีๆงามๆหนึ่งแปลง ซึ่งวันนี้นะครับผมผมพามาดูที่นา ซึ่งเป็นที่นาที่ผมยืนอยู่ด้านหน้านี่เลยครับผม ซึ่งที่นาแปลงเนี้ยอยู่ในตำบลสระแก้วอำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี ที่นาแปลงเนี้ยจำนวนไร่นะครับสิบสองไร่กับอีกยี่สิบแปดตารางวา สิบสองไร่กับอีกยี่สิบแปดตารางวา ซึ่งที่นาแปลงนี้นะครับ ขายไร่ละ สองแสน บาท ไร่ละ สองแสน บาท ไร่ละ สองแสน บาทเนี่ยค่าโอนค่าภาษีเจ้าของออกให้โฉนดเป็นครุฑแดงนอซ่อสี่จอนะครับ ซึ่งที่นาแปลงนี้ที่เราเห็นกำลังเคี่ยวชะอุ่มอยู่เลยครับผม ซึ่งเป็นที่ดินที่ถูกมากอยู่ในตำบลสระแก้วและย่างอยู่ในเขตอำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี แล้วอยู่ในเขตของเทศบาลท่าเสด็จ ซึ่งที่นาแปลงนี้นะครับ จะเริ่มจากคันนู้นนะครับคันนู้นที่เราเห็นต้นไม้เนี่ยครับ ต้นไม้ตรงนั้นน่ะจะตัดมาทางนี้นะครับผม แล้วก็จะมาตามคันคูเรียบเรียบคูน้ำตรงนี้ก็จะเป็นคูน้ำสาธารณะนะครับ เนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ แล้วตรงนั้นก็จะเป็นถนนสาธารณะ แล้วที่ดินแปลงนี้นะครับ ใกล้กับถนนใหญ่เส้นสามสี่หกศูนย์เข้าจากถนนเส้นสามสี่หกศูนย์มาประมาณห้าร้อยเมตร ห้าร้อยเมตรนะครับ ฟังไม่ผิดห้าร้อยเมตร ใกล้มากๆ แล้วถนนสามสี่หกศูนย์นะครับ เนี่ยที่ผมเอ่อแผ่นกล้องไปด้านหน้าเนี่ยคือตรงนั้นเป็นถนนสามสี่หกศูนย์ซึ่งถนนสามสี่หกศูนย์นะครับ ก็จะมีรถสัญจรเยอะ แล้วก็เอ่อมีรถตู้วิ่งผ่าน รถตู้นี่ก็จากกรุงเทพถึงเลาขวัญนะครับผม เราจะเห็นไหมครับว่าน้ำท่าเนี่ยอุดมสมบูรณ์ แล้วบริเวณนี้นะครับ น้ำไม่ท่วม น้ำไม่ท่วมนะครับ ซึ่งที่นาแปลงนี้จะหน้ากว้างเลียบคลองเลียบถนนนะครับสองร้อยหกสิบเมตรสองร้อยหกสิบเมตรนะครับสวยงามมากๆเราจะเริ่มจากคันนั้นนะครับคันนานู้นนะครับคันนานู้น ตัดมา ตัดมาแล้วคือจากมุมนี้นะครับ จากคันนี้คันนี้ที่ผมเดินนะครับ เดินไปอีกหน่อยจะไปเจอคันนู้นนะครับ คือคันนั้นน่ะตัดไปประมาณเจ็ดสิบเมตร ตัดไปประมาณเลยต้นไม้ต้นต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนั้นไปนิดนึงเลยต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนั้นไปราวๆประมาณสัก สี่ห้า เมตร ก็จะเป็นคันนานะครับคันนา จากจุดนั้นนะครับ จุดนี้นะครับ จุดนี้ไปประมาณเจ็ดสิบเมตร เลยต้นไม้ต้นนั้น ไปประมาณ สี่ถึงห้า เมตร แล้วตรงนั้นข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นคันนา คันนาเรียบยาวไปเลย คันนาเรียบยาวไปเลย ไปยันต้นไม้ต้นนู้นนะครับ ต้นไม้ต้นนู้น ต้นนู้นนะครับ ต้นนู้น เดี๋ยวผมจะเดินไปเรื่อยนะครับ ซึ่งด้านล่างนะครับ ก็จะกว้างอยู่ราวสองร้อยแปดสิบห้าเมตร สองร้อยแปดสิบห้า เมตรนะครับ ส่วนแถบนี้ แถบที่ผมยืนอยู่ แถบนี้จะยาวไปราวๆสองร้อยหกสิบเมตรตามที่ผมบอก ก็จะเป็นคลอง เป็นเอ่อคูน้ำสาธารณะ แล้วตรงนั้นก็เป็นถนนสาธารณะเข้ามาได้นะครับผม แล้วก็จะเป็นพื้นนาของเราที่ดินแปลงนี้ ที่เราเห็นกำลังทำนาเขี้ยวชะอุ่มอยู่เลย ซึ่งบริเวณนี้นะครับทำนาทำนาได้ปีละสองถึงสามครั้งต่อปี สองถึงสามครั้งต่อปีนะครับผม แล้ว บริเวณนี้นะครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งที่บริเวณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ สิบสองไร่ยี่สิบแปดตารางวาเนี่ย แนะนำเลย ราคาถูกมากๆ และย่างซื้อไปนะครับ เราสามารถเก็บค่าเช่า หรือเราไม่ทำอะไรเราก็เก็บค่าเช่า กินไปก็ได้นะครับ ปีทำได้สองสามครั้ง หรือว่าเราจะมาปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้นะครับ เราสามารถทำแผงโซลาร์เซลล์ได้ ปลูกต้นไม้หรือวิดน้ำทำแผงโซลาร์เซลล์ทำส่วนทำน้ำหยดได้นะครับ ซึ่ง ที่แปลงนี้จะห่างจากไฟฟ้าและน้ำประปาอยู่ประมาณ ห้าหกร้อย เมตร ห้าหกร้อย เมตร นะครับ ซึ่งต้องเดินโยงไฟเข้ามาเพราะที่ค่อนข้างถูกและอยู่เขตอำเภอเมืองซ่อง ไร่ละซ่องแสนเองนะครับ และพื้นที่ค่อนข้างที่จะสวยงามด้วย นะครับผม เนี่ยเราจะเห็นนะครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ และบริเวณนี้ทำนากัน ทั้งหมดนะครับทำนาทั้งหมด แต่ก็อาจจะมีมะม่วงป่าปน ถ้าเรามองอยู่มันอยู่ตรงพื้นที่จริงเนี่ยเราจะเห็นไกลๆก็จะมีพื้นที่ปลูกมะม่วงบ้าง นะครับ อย่างตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนม่วงเห็นไกลๆนะครับ ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นสวนม่วงเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปทรงแปลงนะครับ นี่คือจุดที่ผมยืนอยู่เนี่ยนะครับ จะเป็นคลองเรียบไปเลย สองร้อยหกสิบเมตร เราเข้าจากถนนสาธารณะเส้นสามสี่หกศูนย์มาประมาณห้าร้อยเมตรก็จะถึงที่ของเรา ส่วนแถบนี้นะครับ จะกว้างเจ็ดสิบเมตรเหมือนกัน จะเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า ส่วนด้านล่างที่ผมบอกนะครับ จะกว้างอยู่ประมาณสองร้อยแปดสิบห้าเมตร เนี่ยนะครับ ตามตารางเรื่องเลยครับผม ลงจากสามสี่หกศูนย์มาห้าร้อยเมตร แต่ถนนเนี่ยมันจะเป็นหินคุกมาประมาณสามร้อยเมตร แล้วก็จะเป็นถนนดินเข้ามาอีกประมาณสองร้อยเมตร แต่เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับ สาธารณประโยชน์ สาธารณประโยชน์เข้าถึงที่เราเลยที่เราไม่ได้ตาบอดนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วเราจะเห็นเนี่ยคลองเลียบ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ทำนาได้เขียวชอุ่มเนี่ยนะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้า สวยงามครับที่ดินแปลงนี้สวยงาม สวยงามแล้วถูกมากๆถูกมากๆแล้วใกล้กับถนนใหญ่ ใกล้กับถนนใหญ่เส้นสามสี่หกศูนย์ แล้วที่ดินแปลงนี้นะครับ ห่างจากจุดสำคัญเนี่ยคือห่างจากสภ.สระแก้ว โรงพักสระแก้วนะครับประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรเอง แล้วก็ห่างจากสระศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ โรงเรียนบ้านท่าเสด็จเซเว่น อยู่ราวประมาณ สาม สามจุดห้า สามจุดห้า กิโลเมตร สามจุดห้า กิโลเมตรนะครับห่างพวกร้านสะดวกซื้อ โรงเรียน สระศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ สามจุดห้า กิโลเมตร แล้วที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากตัวเมืองสุพรรณประมาณ สิบสี่ กิโลเมตร สิบสี่ กิโลเมตร แล้วที่ดินแปลงนี้นะครับห่างจากเซ็นทรัลเวสเกต เซ็นทรัลเวสเกตแล้วกันนะครับอยู่ประมาณราวๆ เก้าสิบเจ็ด กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางจากเซ็นทรัลเวสเกตมาที่ดินแปลงนี้ประมาณชั่วโมงยี่สิบก็ถึงแหละ หรืออาจจะช้าหรืออาจจะเร็วอยู่ในการขี่รถของเรานะครับผม คือผมพลเดินพาดูเรื่อยเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่า นารอบด้านเอ่อรอบด้านเนี่ยทำนาได้เขียวชอุ่มมากแล้วก็คืออุดมสมบูรณ์นะครับเอาง่ายว่าเป็นคำว่าอุดมสมบูรณ์แล้วก็บรรยากาศนี่ลูกทุ่งลูกทุ่งเลย เราจะเห็นบริเวณนู้นนะครับมีเสาไฟเอ่อเสาไฟแรงสูงวิ่งผ่านนะคือถนนเส้นสามสี่หกศูนย์ ถนนเส้นสามสี่หกศูนย์ตรงนั้นนะครับแล้วสามสี่หกศูนย์เส้นนี้รถตู้วิ่งผ่านนะครับขึ้นจากกรุงเทพ มาได้เลย ซึ่ง เราจะเข้ามาจากที่ดินนะครับ เราจะเข้ามาจุดนู้น ตามนิ้วนะผมจุดนู้นนะครับ จุดนู้นเราจะเข้ามาไปถนนหินคุกมาประมาณราวๆ สามร้อยเมตรมาถึงจุดนี้นะครับแล้วจะหักเข้ามาในที่เราประมาณอีกสองร้อยเมตรก็ห้าร้อยเมตรถึงที่เรา ก็จะเป็นที่นาแปลงนี้นะครับที่นาเขียวชอุ่มอุดมสมบูรณ์แปลงนี้นะครับ ถ้าคำแนะนำผมนะครับที่นาแปลงนี้ดีมากๆเพราะว่า เอ่ออยู่ในเขตเทศบาลด้วยแล้วก็ เราสามารถมาปลูกต้นไม้ หรือว่าปล่อยเช่าทำนาหรือทำพืช ทำพืชนะครับหรือว่า เราจะทำอะไรเกี่ยวกับการเกษตรเนี่ยเหมาะเลยครับสำหรับที่นาแปลงนี้ เรื่องไฟฟ้าอาจจะห่างประมาณห้าร้อยเมตร ห้าหกร้อยเมตรหรือน้ำประปาแต่ก็อาจจะเป็นเรื่องอนาคตแต่ถ้าเราอยากทำอะไรจริงๆนะครับเราสามารถใช้แผงโซลาร์เซลล์ได้ แผงโซลาร์เซลล์ได้เพราะว่าผมจะมีดูแลร่างการค่ายจะมีอยู่แปลงหนึ่ง เอ่อพี่ที่เขาซื้อที่ดินไปเขาใช้แผงโซลาร์เซลล์ทำ ทำน้ำหยดโดยไม่ใช้ไฟฟ้านะครับไม่ได้ใช้ไฟฟ้าทำอะไรเลย นี่นะครับ และที่ดินเนี่ยหน้ากว้างเลียบคลองต้องสองร้อยหกสิบเมตร เอาเป็นว่าหน้ากว้างติดถนนสาธารณะสองร้อยหกสิบเมตร อันนี้ผมเดินมาจากจุดนู้นผมเดินยังไม่สุดนะครับนี่ผมจะเดินมาสุดที่ตรงหัวมุมที่เราจะเข้ามาถึงที่ดินแปลงนี้ ตรงที่ผมไปเดินทีแรกอ่ะอันนั้นจะเป็น เอ่อถ่ายที่ที่เราไปอีกอีกด้านหนึ่งจากจุดนู้นจุดสองร้อยหกสิบเมตรมายันจุดนี้นะครับ ตอนผมกำลังเดินอยู่เนี่ยลมพัดเย็นสบาย บรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งเลย และบริเวณนี้นะครับไม่มีกลิ่นขี้หมูขี้ไก่มารบกวน อยู่ท่ามกลางธรรมชาติลูกทุ่งลูกทุ่งห้องจริงเลยครับ เป็นที่ที่ผมแนะนำและอุดมสมบูรณ์อีกแปลงหนึ่งที่แนะนำแล้วราคาค่อนข้างถูก จำนวนไร่อาจจะเยอะไปนิดนึงสิบสองไร่ยี่สิบแปดตารางวาแต่ก็ เหมาะสำหรับคนห้าที่ประมาณนี้สิบ สิบกว่าไร่นิดๆนะครับเพื่อจะปล่อยเช่าหรือทำการเกษตรหรือว่าจะทำโคกนอกนาหรือทำอะไรต่างๆ ที่ของเรานะครับก็จะเดินตามคัน ตามที่ผมเดินมา ที่ว่าสองร้อยหกสิบเมตรนะครับ นู่นนะครับที่ผมเดินมาเรื่อย แล้วก็จะเนี่ยที่นาของเรา ซึ่งที่ของเราเนี่ย จุด ของสองร้อยหกสิบเมตรเราจะมาอยู่ถึงจุดประมาณนี้ ตามที่นิ้วผมชี้นะครับประมาณนี้ ซึ่งทางตรงเนี้ยทางตรงนี้นะครับ จะอยู่ในที่ของเราทางตรงนี้จะอยู่ในที่ของเราเพราะว่าเจ้าของเองเนี่ยเขาเปิดทางให้คนด้านล่าง ได้ใช้ทางเข้าไปในที่ด้านล่างได้เพราะว่าที่ของเราเนี่ย ตรงเนี้ยคันนี้คันนี้นะครับคันนาตรงเนี้ยอยู่ในที่ของแปลงนี้ แต่ทางตรงเนี้ยอยู่ในที่ของแปลงนี้สิบสองไร่ยี่สิบแปดตารางวา นะครับ ส่วนทางของเราเนี่ย ตรงนี้ อาจจะดูว่า เละๆหน่อยแต่มันไม่เละนะครับคือว่ารถเข้าเขาออกเนี่ยตรงนี้ครับ คือรถใหญ่เข้าได้พวกรถเกี่ยวรถสิบล้อเข้าเข้ามาเกี่ยวข้าวกัน ซึ่งก็เป็นทางสาธารณะที่ใช้ร่วมกัน นะครับซึ่งทางตรงเนี้ยเราสามารถบำรุงเอาหินคลุกเอาหินอะไรมาลงให้มัน เอ่อเขาออกได้สะดวกสบายนะครับเพราะว่าเราไปตรงนี้สองร้อยเมตรแล้วเราก็หักออกขวาไปอีกสามร้อยเมตรนะครับเราก็จะไปเจอถนนสามสี่หกศูนย์ตามที่ผมบอกนี่นะครับ เราก็อยู่ท่ามกลางแบบธรรมชาติแล้วก็ลูกทุ่งลูกทุ่งคือท้องนา นะครับบ้านนอกบ้านนอกนะครับเขียวชอุ่มที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับผม และมีคลองสาธารณะ ที่ส่งน้ำมาถึงที่ของเราเนี่ยเนี่ยนะครับ ความกว้างของคูน้ำเนี่ยก็อยู่ราวประมาณสักสามเมตร สามเมตรกว่าลึกอยู่ประมาณราวๆ ท่วมหัวเราครับประมาณสองเมตรสองเมตรกว่าได้ ตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงเนี้ย เมื่อปีที่แล้วเนี่ยทางเทศบาลเขาได้มาลอกคลองคลองตรงนี้นะครับเทศบาลเขาได้มาลอกคลองเพื่อว่าจะให้คลองใหญ่ขึ้นได้ใช้น้ำได้สะดวกสบายขึ้นนะครับเพราะว่าที่ดินบริเวณนี้ถ้ามีการเดือดร้อนการอะไรคือเราก็ไปบอกทางเทศบาลเขาก็จะมาช่วยเหลือดูแลของเราได้ นะครับ ส่วนที่ของเราตรงนี้ก็จะลึกเข้าไปประมาณเจ็ดสิบเมตร เจ็ดสิบเมตรนะครับเจ็ดสิบเมตรก็คือตรงที่ผมบอก ข้างซ้ายขวาถ้าเราหันหน้าเข้าที่ดินคือเจ็ดสิบเมตรซ้ายขวา ส่วนความกว้างหน้ากว้างห้องดินเรียบคลองเรียบถนนน่ะอยู่ราวประมาณสองร้อยหกสิบเมตร ด้านหน้านะครับด้านหน้าแถบนี้ ส่วนด้านล่างอยู่ประมาณสองร้อยแปดสิบกว่าเมตรสองร้อยแปดสิบห้าเมตร คือข้อมูลเนี่ยผมจะว่าเป็นข้อมูลไปคร่าวๆค่อนข้างที่ก็เกือบ คือเอา ชัดเจนที่สุดนะครับก็ ถ้าใครสนใจที่ดินแปลงนี้ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่า อยากจะมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือถามที่ดิน ว่าเป็นยังไงหรือจะนัดดูที่ดินหรือว่า ปรึกษานะครับก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้เบอร์โทรตามที่ผมลงไปเลยคือศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด เอ็ม ค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหนือครับผม และที่ผมย้ำอีกรอบนะครับ ที่ดินแปลงเนี้ย สิบสองไร่ ยี่สิบแปดตารางวา อยู่ในเขตตำบลสระแก้วอำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีในเขตตำบลสระแก้วแล้วอยู่ในเขตของเทศบาลนะครับ สิบสองไร่ สิบสองไร่ยี่สิบแปดตารางวาเนี่ยค่ายไร่ละสองแสนบาท ไร่ละสองแสนบาท ไร่ละสองแสนบาทเนี่ยค่าโอนค่าภาษีเจ้าของออกให้โฉนดเป็นขุดแดงเนาะซ่อซี่จอ ตอนนี้ผมเดินมาถึงเอ่อตรงแถบที่ว่ากว้างสองร้อยแปดสิบห้าเมตรนะครับตรงนี้นะครับ เราเล็งตรงไปก็เนี่ยถึงต้นไม้ต้นนู้นนะครับ เพราะว่าที่นาเราจะดูชัดเจนมากเพราะว่าเราดูตามคันนา คันนาจะชัดเจนดูง่ายสำหรับที่นา ซึ่งผมบอกเอ่อเอ่อบอกไว้แล้วนะครับคือถนนตรงเนี้ยที่ผมชี้นี่นะครับ อยู่ในห้องที่แปลงนี้ ซึ่งพี่เจ้าของเนี่ยเขาเปิดทางให้คนด้านล่างนะครับ ก็ให้คนด้านล่างเนี่ยเขาไม่มีทางเข้าทางออกเนี่ยเขาได้ใช้ทางที่ว่า จะได้ไปใช้ รถที่ว่าจะเข้าไปเกี่ยวข้าวหรือว่า เอ่อทำนากันนะครับ ก็บอกไว้ก่อนนะตรงนี้ เนี่ยนะครับเราจะเห็นอุดมสมบูรณ์แล้วจะเป็นทุ่งนาโล่งแบบบรรยากาศดีครับ จะเห็นวิวเข้าไกลๆหน่อยวิวเข้าไกลๆ ก็ถ้าใครสนใจที่ดินแปลงนี้ก็โทรมาสอบถามกันได้สองไร่กับยี่สิบแปดตารางวาตำบลสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ไร่ละสองแสนบาท โฉนดคุดแดงนะครับหนอซ่อซี่จอ ค่าโอนค่าภาษีเจ้าของออกให้ ก็ถ้าใครมาซื้อที่ดินแปลงนี้นะครับสิบสองไร่ยี่สิบแปดตารางวากับเอ็มค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อทางผมเองก็จะมีข้องซ้ำนาคุณเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆกัน ให้กับผู้ซื้อก็จะมีการวาดรูปให้ จะเป็นรูปเมื่อหรือรูปวิวทิวทัศน์กล้องที่ดินหรือว่า จะเป็นรูปต่างๆที่อยากให้วาด เราทางเราจะวาดให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นโดยรูปที่เราวาดให้จะส่งยันหน้าบ้านของผู้ซื้อเลย นะครับ ส่งให้ยันหน้าบ้านเลย หรือว่าจะโทรปรึกษาเรื่องที่ดินแปลง สิบสองไร่ยี่สิบแปด ตารางวา หรือว่าจะโทรปรึกษาเรื่องการ ปรับพื้นที่เราซื้อที่ดินไปแล้วเราจะปรับพื้นที่ยังไงให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องผมก็มีบริการร่างการค่ายนะครับเรื่อง ปรึกษาเรื่องไมคโครสิบล้อจะเข้ามาปรับพื้นที่ ว่าต้องทำยังไงขุดโคกนอกนาขุดร่องขุดสวนขุดโคกปลูกบ้านเรามีให้คำปรึกษาเลยจะปรึกปรึกษาเรื่องการซื้อที่ดินแต่ละแปลงไม่ว่าจะเป็นที่ดินแปลงนี้ สิบสองไร่ยี่สิบแปด ตารางวาหรือจะเป็นที่ดินแปลงอื่นที่ผมลงให้ดูกันก็โทรเข้ามาสอบถามหรือปรึกษากันได้ ทางเราให้คำปรึกษากันได้นะครับมีคำแนะนำ เพราะว่าถ้าที่บางที่อย่างที่แปลงเนี้ย สิบสองไร่ยี่สิบแปด ตารางวาที่อยู่ในตำบลสระแก้วแปลงเนี้ยนะครับผมก็ดูแลร่างการขายให้ได้นะครับแปลงนี้ ไม่ต้องห่วงแล้วเพราะว่าที่ดินแปลงเนี้ย ถ้าเราซื้อไปเลยยังไม่ทำอะไรเราก็เก็บกินค่าเช่าได้ นะครับเพราะว่าที่ประมาณสิบสองไร่นี่ก็ ค่าเช่าก็ได้พอสมควรอยู่ ผมกำลังเดินอยู่นี่ลมพัดแบบเย็นสบายมากครับ บรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งเลย เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศอีกรอบนะครับ สวยครับที่ดินแปลงนี้สวยงามมากและหน้ากว้างติดถนนมากๆสองร้อยหกสิบเมตร เลียบคลองด้วยเลียบคูน้ำด้วย นี่นะครับ และไม่ห่างจากถนนใหญ่ห่างจากถนนใหญ่ประมาณห้าร้อยเมตร ห่างจากจุดสำคัญที่ผมบอกไปไม่ไกลเองสามกิโลเมตรก็กว่า ไกลมากๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมเลยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาเยี่ยมชม channel ของเอ็มค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อ อย่าลืมเลยนะครับฝากกดไลค์ ที่เข้ามาเยี่ยมชมกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมเลยคือกดกระดิ่งติดตาม จะได้ทันคลิป ขายที่ดินที่ผมเอาลงให้ดูกันไม่ว่าจะชอบที่ดินแปลงนี้สิบสองไร่ยี่สิบแปดตารางวา ถ้าชอบที่ดินแปลงนี้ไงก็โทรเข้ามาสอบถามกันหรือว่าจะเป็นที่ดินแปลงอื่นๆที่เราเห็น ที่ผมลงไปก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้ หรือว่าจะโทรเข้าปรึกษาเรื่องที่ดินหรือว่าปรึกษาที่ดินแต่ละแปลงที่เราต้องการที่จะซื้อ ผมให้คำปรึกษาได้นะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยครับ ก็ที่ดินแปลงนี้ก็เป็นที่นาที่ดินดีๆหนึ่งแปลงที่ผมแนะนำ สวยงามนะครับผม บรรยากาศดีด้วยกินขี้มูกขี้ไก่ไม่มีอะไรมารบกวน ก็ยังไงวันนี้ผมขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับผม